สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้อาการของการเล่น Talesrunner ไม่ได้บน Windows สิบ นะครับสำหรับวิธีการแก้ไขก็คือมาเริ่มต้นที่คลิกขวาที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วมาที่ NVIDIA Control Panel คอยสักครู่ครับให้โปรแกรมมันรันขึ้นมา ซึ่งจะช้านิดหนึ่งนะครับ สำหรับวิธีนี้นะครับ ผมหาอยู่ตั้งนานนะครับ กว่าจะแก้ได้ให้มันเล่นกับ Windows สิบ สำหรับวิธีการก็คือ มาคลิกที่ Manage สาม ดี Setting หลังจากนั้นมาคลิกที่ Program Setting ตอนแรกนะครับมันจะอยู่หน้านี้นะ ให้มาคลิกที่ Program Setting หน้านี้ แล้วหลังจากนั้นมาคลิกที่ Select a Program to Custom ตรงนี้ คลิกเลื่อนลงมา แล้วมาหาคำว่า Talesrunner Talesrunner วงเล็บ trgame.exe นะครับ เพราะเพราะว่าบางคนไปเข้าใจผิดไปเลือก Talesrunner ของมันเลยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะเล่นไม่ได้ ต้องมาเลือก Talesrunner trgame.exe เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นพอกดเลือกเสร็จปุ๊บ กดเลือกตรงนี้เป็น Integral Graphics แล้วกด Apply นะครับ กดโอเค แล้วก็กดปิด และหลังจากนั้นก็เข้าเกมใหม่อีกรอบหนึ่ง แต่ของผมเนี่ยผมตั้งเอาไว้แล้ว ผมจะไม่ไม่ไม่เปลี่ยนการตั้งค่านะครับ ผมกด no ไปนะ แต่ถ้าเปลี่ยนการตั้งค่าก็คือกด yes นะครับ หลังจากนั้นนะก็เข้าเกมตามปกติ แล้วกด start ก็จะสามารถเข้าเกม ล็อกอินเข้าเล่นเกม Talesrunner ได้บน Windows สิบ สำหรับวันนี้ครับขอจบทริปเล็กๆ น้อยๆ จากผม สวัสดีครับ